สวัสดีค่ะพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำที่มีวควบกล้ำกันนะลูกนะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะไปเรียนรู้ เรื่องคำที่มีวควบกล้ำจุดประสงค์ของการเรียนรู้ข้อที่1นักเรียนบอกตัวควบกล้ำและอ่านคำที่มีวเป็นคำควบกล้ำได้2นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ทบทวนบทเรียนกันนะลูกนะลองทายซิไหนคำควบกล้ำ คำว่าพลาย คำว่าพายพลายกับพายนะคะพยัญชนะต้นต้องมี2ตัวใช่ไหมลูกแล้วก็ผสมสระเดียวกันออกเสียงพร้อมกันนะคะ คำไหนลูก คำที่เท่าไหร่ลูกคำที่1หรือคำที่2มีพยัญชนะต้น2ตัวคำที่1นั่นเองนะคะไปดูกันต่อบทเรียน คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวผสมสระเดียวกันเวลาอ่านจะออกเสียงพร้อม คำที่มีวควบกล้ำคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันพยัญชนะตัวหลังเป็นว และผสมสระเดียวกันพยัญชนะวเมื่ออยู่หลังพยัญชนะต้นเรียกพยัญชนะทั้งสองตัวนี้ว่าอักษรควบ คำที่มีวเป็นคำควบกล้ำไปดูตัวอย่างกันนะคะคำแรกตัวอะไรเอ่ย กวางใช่ไหมลูกกวอางอกวางมีพยัญชนะต้น2ตัวก็คือกวผสมสระเดียวกันนะคะออกเสียงพร้อมกันกวาง ตัวกล้ำจะเป็นพยัญชนะตัวที่2วันนี้ตัวกล้ำของเราคือวอแหวนถูกต้องไหมคะลูกแสดงว่าคำว่ากวางเป็นคำควบกล้ำที่มีวอเป็นตัวกล้ำนั่นเอง คำต่อไป เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรกวาดกวอาดอกวาดออกเสียงพร้อมกันเลยกวาดผสมสระเดียวกันคือสระอามีพยัญชนะต้น2ตัวคือกวตัวกล้ำก็คือวอแหวนนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะลูกไปต่อกันนะคะ คำว่าอะไรเอ่ยขวาน ขอวอานอขวานผสมสระเดียวกันออกเสียงพร้อมกันขวานพยัญชนะต้น2ตัวใช่ไหมคะลูกขอกับวอเป็นพยัญชนะ นะคะต้น2ตัว ตัวควบก็คือพยัญชนะตัวที่2ก็คือวอแหวนนั่นเองนะคะลูกคะเก่งมาก ไปต่อกันนะควายกำลังทำอะไรกันเอ่ยควายกำลังทำอะไรเอ่ยควายขวิดนะพยัญชนะต้นขอวอผสมสระเดียวกันออกเสียงพร้อมกันขวิดนะคะลูกนะ ไปดูคำต่อไปกันนะคะ คำว่าอะไรลูกคำว่าควาย ควายพยัญชนะต้น2ตัวคอวอเป็นพยัญชนะนะคะ มีวอเป็นตัวกล้ำนั่นเองนะคะผสมสระเดียวกันคือสระอาและออกเสียงพร้อมกันควาย ควัน ควันใช่ไหมลูกควัน ควันนะคะควัน คอวอะนอควันผสมสระอะหมดนะคะผสมสระอะออกเสียงพร้อมกันคือควันนะคะพยัญชนะต้นสองตัวนะคะคอวคอวอะนอควันนะคะลูกนะวเป็นตัวกล้ำเป็นพยัญชนะตัวที่สองนั่นเอง นะคะลองถ่ายซิไหนคำควบกล้ำคำไหนเอ่ย กลาง วาง คำควบกล้ำจำได้ลูกมีพยัญชนะต้นสองตัวใช่ไหมคะลูก แล้วก็ผสมสระเดียวกันออกเสียงพร้อมกันนะคะคำไหนเอ่ยคำที่สองนั่นเองเก่ง สรุปบทเรียนกันนะลูกนะวันนี้เราเรียนคำที่มีวควบกล้ำใช่ไหมลูกคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันพยัญชนะตัวหลังเป็นว และผสมสระเดียวกันพยัญชนะวเมื่ออยู่หลังพยัญชนะตัวแรกพยัญชนะทั้งสองตัวนี้เรียกว่าอักษรควบ นะคะให้นักเรียนทำงานหนึ่งชิ้นนะลูกนะเป็นผัดคำวาดภาพระบายสีแล้วก็เขียนคำที่มีวเป็นตัวควบกล้ำใช่ไหมลูกนะคะถ้านักเรียนไม่มีกระดาษ A4 หรือไม่มีกระดาษแข็งก็ทำลงสมุดได้ลูกวาดภาพและเขียนคำมาหนึ่งคำนะคะศึกษาเพิ่มเติมหรือหาคำได้หนังสือหลักภาษาไทยหน้าที่110 111 112นะลูกนะ แล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ